ร้านก๋วยเตี๋ยวลับในอยุธยาอีกหนึ่งร้าน ขับมาทางเส้นหลังเซ็นทรัลอยุธยาได้เลย ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหัวโค้งสาขาอยุธยา
ที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกมีทั้งหมูและเนื้อนะคะ มีหมูสะเต๊ะย่างกะทิหอมๆด้วยค่ะ
กินคู่กับน้ำจิ้มฮาจาด และน้ำจิ้มถั่วหอมๆมันๆอร่อย มีกากหมูเจียวถ้วยละ 30 บาท
ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวคือฟินมาก เทลงไปเลย บาร์ผักก็มีให้พร้อม ส่วนขนมหวานมีทั้งขนมถ้วย เฉาก๊วยนมสด และมีตู้ไอติมรองรับน้องๆที่มีไอติมให้เลือกเยอะมาก
กินหมดกันไปถ้วยเต็มโต๊ะ
ร้านโล่งโปร่งสบายสุดๆ
อย่าลืมแวะมาลองทานกันนะคะ